หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องทุกข์ทรมานกับระบบขับถ่าย เข้าห้องน้ำแต่ละครั้งต้องเบ่งจนหน้ามืด ทิ้งไว้หลายวันยิ่งอึดอัด ไม่สบายตัว นี่คือข้อมูลที่คุณควรรู้ค่ะ ภาวะท้องผูกเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยสาเหตุหลักที่พบบ่อย 50% จากการปฏิบัติตัวที่ไม่ถูกต้อง เช่น ทานอาหารที่มีกากใยน้อย ดื่มน้ำน้อย ไม่ออกกำลังกายหรือไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกาย กลั้นอุจจาระบ่อยๆ และพบ 30% ที่ท้องผูกจากการเบ่งถ่ายอุจจาระผิดวิธี เกิดจากการทำงานไม่ประสานกันของกล้ามเนื้อที่ควบคุมการเบ่ง และแรงต้านบริเวณหูรูด ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวตัวของของเสียออกจากร่างกาย สาเหตุหลักของอาการท้องผูกในทัศนะการแพทย์แผนจีน ท้องผูกเกิดจากความร้อนสะสมในกระเพาะอาหารและลำไส้มากเกินไปค่ะ จนนานวันเข้ากลายเป็นพิษร้อน ชื้น ซึ่งจะทำลายน้ำและสารเหลวในลำไส้ ส่งผลให้ลำไส้ขาดความชุ่มชื้น และน้ำหล่อเลี้ยง จนเกิดอาการท้องผูก นอกจากการสะสมพิษร้อนชื้นของกระเพาะอาหารและลำไส้ จนทำให้ท้องผูกแล้ว ยังทำให้เกิดอาการหลาย ๆ อย่าง เช่น แผลร้อนในในปาก กลิ่นปาก กลิ่นตัว คอแห้ง เจ็บคอ ตัวร้อน หน้ามัน เป็นสิว ปัญหาผิวหนัง ผื่นคัน อย่าปล่อยให้ภาวะการขับถ่ายที่ผิดปกติดำเนินไปโดยไม่ได้แก้ไข หรือแก้ไขอย่างผิดวิธี เพราะท้องผูกอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอย่างคาดไม่ถึง เนื่องจากการขับถ่ายคือการขับพิษออกจากร่างกาย เมื่อกากอาหารที่ค้างอยู่ในลำไส้นานจะบูดเน่า และเกิดความเป็นพิษต่อร่างกาย ทำให้ลำไส้ไม่สะอาด เลือดลมปั่นป่วน ส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ ผลกระทบต่อตับ ระบบหลอดเลือดและหัวใจอีกด้วยค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการดูแลรักษาการขับถ่ายจากต้นเหตุ ช่วยแก้ปัญหาท้องผูกจากต้นเหตุ ดีท็อกซ์ลำไส้ ขับสารพิษและของเสียออกจากลำไส้ให้หมดสิ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาระบาย ดูแลการขับถ่ายให้เป็นปกติ เคลียร์ขยะของร่างกายให้หมดสิ้นในทุกเช้า ช่วยให้ระบบเลือด ระบบภูมิคุ้มกัน และสุขภาพอื่นๆดีขึ้นได้ค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399